สิบ ประโยชน์การนอนไม่ดึกสุขภาพดีแบบไม่น่าเชื่อ สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนครับผมนายโจหน้าไฟหายได้ด้วยอาหารสุขภาพครับวันนี้ครับก็มีความรู้ครับสาระดีๆมาแบ่งปันกับเพื่อนๆอีกแล้วครับเพื่อนๆทุกคน การนะครับที่เรานอน ตั้งแต่สี่ทุ่มและก็ไม่เกินห้าทุ่มครับมันจะส่งผลให้สุขภาพดีแบบไม่น่าเชื่อนะครับใครนะครับที่นอนดึกนะครับลองหันมานอนตั้งแต่ประมาณสักสี่ทุ่มครับก็จะทำให้สุขภาพดีรวมถึง หน้าเด็กลงอีกด้วยนะครับก่อนนะครับที่จะไปฟังเลยว่าประโยชน์ของการนอนไม่ดึกมีอะไรบ้างครับก็อยากให้เพื่อนๆครับกดติดตามกด Subscribe ครับเพราะว่าความรู้ครับสาระดีๆครับจะมีมาแบ่งปันกับเพื่อนๆในทุกๆครั้งนะครับตามผมไปเลยว่าสิบประโยชน์ของการนอนไม่ดึกมีอะไรกันบ้างครับเพื่อนๆทุกคน หนึ่ง สมองสร้างเคมีสุขครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันนะ สมองครับเป็นหัวเรือใหญ่ในการแจกงานให้แก่อวัยวะต่างๆแม้แต่เวลานอนครับก็ยังมอบรางวัลให้แก่ร่างกายครับทั้งเคมีนินทาครับ หรือว่าเมลาโทนินครับเคมีสุขก็คือซีโรโทนินครับแล้วก็ฮอร์โมนเพศครับแถมยังมีเคมีบำรุงร่างกายของเราอีกช่วยควบคุมระบบ ในตัวเราให้ทำงานอย่างดีครับตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่นสร้างเกราะป้องกัน และโรคต่างๆได้ดีด้วยครับเพื่อนๆทุกคน สอง สร้างเคมีหนุ่มสาวครับ ปกติแล้วครับเคมีหนุ่มสาวที่เรียกว่าโกรทฮอร์โมนครับจะค่อยๆลดลงตามวัยครับรวมทั้งการนอนดึกการทำให้โกรทฮอร์โมนครับน้อยลงไปด้วยแต่ถ้าเกิดเรานอนเร็วสักราวสี่ทุ่มแล้วก็ไม่เกินห้าทุ่มครับสมองจะช่วยผลิตโกรทฮอร์โมนครับ ธรรมชาติให้สรุปว่ายิ่งเราหลับไวหลับสนิทครับเพราะว่าโกรทฮอร์โมนครับจะหลั่งในช่วงเวลา เที่ยงคืนยันถึงตีหนึ่งครึ่งครับรวมเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้นครับซึ่งจะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายของเราแข็งแรงสมบูรณ์ครับแล้วก็ทำให้เราหน้าเด็กด้วยครับเพื่อนๆทุกคนสามครับความจำดีครับเมื่อนอน ไม่ดึกครับตาครับจากสมาคมจิตวิทยาอเมริกาครับผมระบุว่าคนที่นอนหลับได้ในช่วงสี่ทุ่มครับปรากฏ ผลการวิจัยครับผมพบว่าครับมีผลต่อความจำได้ดีมากครับลดอุบัติเหตุลงได้มากขึ้นครับเพราะว่าเวลาที่เรานอนครับสมองจะมีกลไกช่วยจัดระเบียบคล้ายกับการแยกอีเมลขยะออกไปแต่ถ้าเราอดนอนครับเราจะรู้สึกมึนงงลืมง่ายหรือไม่ก็ ทำให้เราฟุ้งซ่านครับหรือว่าอาจจะเผลอเลอได้ง่ายๆครับทำให้เกิดอุบัติเหตุได้อย่างง่ายๆครับดังนั้นต้องนอนให้เร็วครับ เหมือนกับการชาร์จแบตเตอรี่ให้สมองของเราพร้อมรับความจำใหม่ๆในทุกๆครั้งครับเพื่อนๆ สี่ ควบคุมความดันครับให้อยู่ในเกณฑ์ปกติครับ การนอนหลับเร็วครับจะช่วยให้ระบบประสาทอัตโนมัติทั้งหลายครับหรือว่ากลไกครับในร่างกายของเราทำ เป็นเหมือนฟันเฟืองขนาดจิ๋วๆที่ทำงานซับซ้อนอยู่ในร่างกายของเราช่วยควบคุมหัวใจและก็ความดันต่างๆของเราให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติหลังจากที่เราตื่นนอนในตอนเช้าครับเพื่อนๆทุกคน ห้า ร่างกายได้ซ่อมแซมสิ่งที่สึกหรอครับ คนนะครับก็เปรียบเหมือนรถยนต์ครับทำงานมาหนักก็ต้องหยุดพักบ้างนะครับซึ่งการนอนครับก็เหมือนกับการที่ เราเข้าอู่ซ่อมรถครับช่วยซ่อมแซมร่างกายที่สึกหรอครับช่วยให้สมองได้พักผ่อนกล้ามเนื้อได้คลายตัวรวมถึงครับหัวใจของเราสงบความดันลดลงครับโดยเฉพาะถ้าเราหลับในช่วง เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่งได้นะครับในแต่ละคืนครับจะทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงนะครับเพื่อนๆทุกคน หก ลดความเสี่ยงโรคอ้วนได้ครับเพื่อนๆทุกคน ถ้าเรานอนเร็วครับจะทำให้เราไม่หิวกลางดึกครับ แล้วก็ไม่ทานอะไรจุบจิบในเวลากลางคืนครับเพราะว่ามันจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เราอ้วนได้ครับผม ทำนะครับให้การนอนของเราเร็วขึ้นก็จะช่วยควบคุมน้ำหนักตัวได้ดีครับอีกทั้งครับยังกระตุ้นการเผาผลาญในร่างกายให้ทำงาน ได้ดีมีประสิทธิภาพด้วยครับเพื่อนๆ เจ็ด มีความสุขง่ายมากขึ้นครับยิ่งครับเราอดนอนมากเท่าไหร่ครับสมองของเราก็ยิ่งมีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆอย่าง มากครับเพราะว่าทำให้เรานะครับขาดสมาธิความจำก็ไม่ดีครับ อาจจะส่งผลกระทบ ให้เกิดอาการหงุดหงิดอารมณ์เสียแล้วก็ทำนะครับให้เราไม่มีความสุขถ้าเรานะครับนอนเร็วขึ้นครับเราก็จะได้นอนอย่างเต็มอิ่มร่างกายและสมองต่างๆก็ได้พักผ่อนความจำดีมีสมาธิทำอะไรครับก็จะทำให้เรามีความคิดความอ่านที่ดีรวมทั้งนะครับมีความสุขได้แบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆ แปด ล้างสารพิษในร่างกาย เวลาที่เรานอนครับเป็นช่วงเวลาที่อวัยวะต่างๆตับไตลำไส้ครับ ซึ่งนะครับเป็นอวัยวะที่ช่วยล้างพิษได้ดีขึ้นครับ ลองสังเกตดูครับ ถ้าใครชอบอดนอน หรือนอนดึกครับ นอกจากหน้าตาดู หมองคล้ำนะครับ ยังมีปัญหาท้องผูกอีกด้วยครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งของพิษมาจากการนอนดึก เพราะฉะนั้นครับ ถ้าใครนะครับไม่อยากจะ มีริ้วรอยหรือว่าหน้าดูหมองคล้ำต่างๆครับ แก้ไขครับ ให้แล้วครับ นอนเร็วๆขึ้นครับ เพราะว่ามันจะช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายหลังจากที่เราตื่นนอนครับ เพื่อนๆทุกคน เก้า สร้างภูมิต้านทานให้แก่ร่างกาย ร่างกายครับก็เปรียบเหมือนรถยนต์ครับที่ทำงานเกินเวลาครับ ก็จะทำให้นะครับอะไรต่างๆอาจจะเสียได้ครับผม การนะครับที่เราไม่ยอมพักผ่อนหรือว่า นอนไม่เต็มอิ่มครับ ก็ทำให้ร่างกายของเราเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย ก็อาจนะครับจะทำให้ร่างกายของเราครับ ไม่มีประสิทธิภาพเต็มร้อยครับ ก็อาจจะส่งผลให้เกิดโรคต่างๆตามมาได้ครับผม เช่นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือด ความดันสูงเบาหวานภูมิแพ้รวมถึงโรคเครียด โรคซึมเศร้า รวมถึงมะเร็งก็อาจจะเป็นได้ครับ เพราะว่าภูมิต้านทานของเรามันลดน้อยลง เนื่องจากเรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอครับเพื่อนๆ สิบ ช่วยป้องกันให้เราแก่ช้าลงครับ ใครไม่อยากแก่นะครับ รีบครับเข้านอนตั้งแต่สี่ทุ่มนะครับ แล้วก็ไม่ควรเกินห้าทุ่ม เพราะว่าการนอนครับมันจะช่วยครับทำให้เรานะครับ มีผิวพรรณที่ดีรวมถึงนะครับทำให้เราไม่แก่ก่อนวัยนะครับ ดังนั้นครับ จึงแนะนำครับให้นอนเร็วจะดีที่สุดครับ ปิดมือถือปิดโทรทัศน์ แล้วก็รีบเข้านอนจะดีที่สุดครับเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับ สิบ ประโยชน์ครับของการที่เรานอนไม่ดึกครับ ยิ่งเรานอนเร็วมากเท่าไหร่ครับ ก็จะส่งผลให้ร่างกายของเราแข็งแรงครับ มีภูมิต้านทานโรคต่างๆ รวมถึงครับทำให้สมองรวมถึงครับความคิดความอ่านของเราดีขึ้นครับผม ใครนะครับที่ ตอนนี้ครับนอนดึกครับให้เรารีบปรับเปลี่ยนเลย เพราะว่าสุขภาพ ที่ดีครับเริ่มต้นกับการที่เราต้องเปลี่ยนแปลงครับ ยิ่งเรานอนเร็วเท่าไหร่ครับ สุขภาพเราก็จะยืนยาว สุขภาพเราก็จะดีไปอีกนานเลยครับ เพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับ ปิดโทรศัพท์ ปิด โทรทัศน์ แล้วก็ปิดไฟนอนตั้งแต่สี่ทุ่มครับ รับรองสุขภาพดีอย่างแน่นอน เพราะว่าส่วนตัวของผมครับ สี่ทุ่มเนี่ยผมก็จะปิดโทรทัศน์ ปิดมือถือต่างๆครับ แล้วก็ เตรียมนอนครับผม ก่อนนอนก็สวดมนต์นั่งสมาธิสักหน่อยครับ ก็จะทำให้เรานอนหลับได้แบบง่ายๆครับเพื่อนๆ และคราวหน้าครับผมก็จะมาแบ่งปันความรู้สาระดีๆอีกในครั้งต่อไปครับเพื่อนๆทุกคน